หัวหน้าแคมเบลกลับมาแล้วเหรอครับ คนนี้ใครเหรอ ดูเข้าถึงยากจัง เขาคือผู้ช่วยคนก่อนหน้าคุณน่ะเป็นคนเดียวที่ทำงานให้บริษัทหลังจากนั้นก็ได้เป็นบอร์ดบริษัท ที่แท้เป็นรุ่นพี่เรานี่เอง บอร์ดบริหารดูแลบุคลากรทั้งบริษัท แถมถอดถอนผู้บริหารระดับสูงได้ด้วย ฉันต้องไปสร้าง connection เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเขาสักหน่อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อน คุณอย่าพึ่ง ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ คนนี้ชอบอวดเบ่ง ไม่ชอบเห็นใครทำตัวเด่นด้วยเธออย่าไปทำตัวขัดหูขัดตาเขาดีกว่า เราได้ประสบการณ์ออกจากงานเร็วสุดหรอก ทำสิ่งที่ตรงข้ามกับเขาก็พอ สวัสดีค่ะ ฉันเป็นผู้ช่วยคนใหม่ ท่านประธานวอเลนเต้เป็นคนซื้อของขวัญให้ทุกคนเองค่ะ คุณวาเลนเต้กลายเป็นคนที่เข้าถึงง่ายแบบนี้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ การใช้จ่ายจากบัตรต้องใช้อำนาจในส่วนประธานเท่านั้น เธอเล่นตุกติกอะไรหรือเปล่า เก๋าอย่างที่คิดไว้เลย มองแป๊บเดียวก็โดนจับได้แล้ว ถ้าไม่ได้อนุมัติจากประธานวาเลนเต้ฉันจะกล้าทำได้ไงล่ะคะ รับไปแล้วก็ถอดถอนวาเลนเต้ซะสิ งั้นเหรอ ไอ้ขี้งกประชุมอยู่ไม่ใช่เหรอ ออกมาเร็วขนาดนี้ล่ะ นึกได้ว่าฉันมีข้อมูลที่ต้องจัดการขอตัวไปก่อน เรื่องข้อมูลก่อนเธอ ฉันมีเรื่องด่วนมาก ต้องคุยกับเธอ ท่านประธานไม่เคยเปิดเผยอารมณ์มากขนาดนี้นี่นะ คนนี้เป็นอะไรนะ ถึงทำให้ประธานแสดงอารมณ์มาง่ายๆแบบนี้ อลิสผู้ช่วยคนใหม่นี่ เข้าไปแล้วปิดประตูแล้วด้วย บอกแล้วไงเจ้านายอำมหิตกับคุณผู้ช่วยคนสวย อ่าโฟยนอฟินสุดๆไปเลย อะไรฟินฟินพวกเธอฟินอะไรกัน แย่ละสิ รีบไปลงตารางงานแล้ว แพทย์ของฉันก็ด้วย ฉันไปแจ้งข้อมูลให้แผนกก่อนนะ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเราหรอกตำแหน่งผู้ช่วยนี่ บอร์ดบริหารได้ง่ายมากเลย การมียายนั่นอยู่นี่คงไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราหรอก ฉันคิดมาให้ท่านประธานดีแล้วนะคะ คุณเย็นชาเกินไป ดูสิระยะห่างของคุณกับทุกคนมันน้อยลงแล้ว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องใกล้ชิดกับลูกน้อง ถึงอำนาจในส่วนประธานจะใช้บัตรส่วนตัวฉันได้แต่ไม่มีใครกล้าใช้มันหรอก เธอรู้ไหมว่าทำไม ทำไมล่ะคะ ทุกคนก็รู้ว่ามีแค่คู่สมรสตามกฎหมายของฉันที่จะใช้มันได้ ที่แท้เธอจงใจให้มันเป็นแบบนี้สินะ ถ้ารู้แบบนั้นให้ตายฉันก็ไม่ใช้หรอก ตอนนี้คนทั้งบริษัทคงรู้กันหมดแล้ว บอกสิ เธอจะชดใช้ชื่อเสียงฉันยังไง งั้นหักเงินเดือนฉันไหมคะ เยี่ยมไปเลยเงินเดือนปีนี้โดนหักไม่เหลือแล้ว แผนจะถอดถอนหมอนั่นออกพังไม่เป็นท่า ทำแค่อยู่ในบ้านวาเลนเต้ต่อ เสียงอะไรนะ คงไม่ใช่ขโมยหรอกมั้ง ล้นหาที่ตายจริงๆ ทำไมเราถึงหลงใหลภาพลักษณ์หมอนั่น ลืมไปว่าหมอนั่นเป็นแวมไพร์ซะได้ แวมไพร์เด็กควบคุมตัวเองไม่ได้อีกตนแล้วสินะ ต้องไปดูสักหน่อยมีวิธีไหนทำให้เราเป็นอิสระได้บ้าง ยินดีต้อนรับครับ เถ้าแก่ของที่เถ้าแก่ขายให้ฉันคราวก่อนเนี่ย ดีมากเลย แต่มีอะไรใช้จัดการแวมไพร์ได้อีกไหมคะ อ้อของพวกนั้นแรงมากๆ แล้วก็ยังไม่ได้ผลก็คงเหลือวิธีเดียวเท่านั้นนะ วิธีไหนล่ะคะ คุณได้ยินมือปราบปีศาจไหม คุณกลับมาหาผมอีกครั้งแสดงว่าคุณคงลำบากเลยใช่ไหมล่ะ มือปราบปีศาจสามารถปราบแวมไพร์ช่วยชีวิตคุณได้ แวมไพร์นั้นจะตายไหมคะ ฉันอยากแค่เอาเขาออกไปจากชีวิตไม่อยากทำร้ายเขานะคะ แวมไพร์ไม่ได้ฆ่าง่ายๆนะ นี่ตรงนั้นเป็นสิ่งลึกลับที่ทรงพลังแทบเป็นอมตะฟื้นตัวเร็วมากเลย แต่คุณตัดสินใจรีบติดต่อผมนะ หากสายคงจะแก้อะไรไม่ทัน ขอบคุณนะคะ ไว้ลองคิดดูก่อนค่ะ ผมทำตามที่คุณบอกแล้ว ปล่อยลูกผมเถอะครับ ฉันพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว โอ้ แกควรจะภาวนา ให้ยายนั่นโทรหาแกเร็วๆ จะดีกว่า พี่ไอรินไม่เจอตั้งนานคิดถึงพี่นะคะ ทิฟฟี่เรียนจบแล้วราบรื่นดีไหม หนูเรียนจบก็ยังไม่มาหาหนูเลยอ่ะ พี่ต้องเดินทางทำงานทำการยุ่งมากนะ ไปไม่ได้นะ เอาไว้พี่กลับไปเลี้ยงข้าวแกก็แล้วกันนะ นี่ไอรีน ถ้ามีคนอันตรายมากๆอยู่ใกล้ตัวพี่ เขาไม่ได้ทำร้าย แต่ว่าพี่จะทำยังไงคะ พี่ชินกับการตัดปัจจัยอันตรายทุกอย่างออกไปไม่ให้มีอะไรที่ควบคุมไม่ได้นะสิ เถ้าแก่ฉันตัดสินใจ ฉันต้องติดต่อมือปราบปีศาจยังไงคะ โอ้คืนวันศุกร์ให้เธอมาที่นี่นะ เฮ้ อย่าลืมว่าต้องมาเอง